สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็เพื่อนรักผม มาแคะหู เมื่อก่อนเพื่อนก็จะมีขี้หูเยอะแยะไปมาก แต่ประเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแบบเก่าเมื่อก่อนนี้เพื่อน คือเป็นเริ่มช่วงต้นของชีวิตกำลังทำงานอยู่ก็เลยโหมกับการทำงานมาก ก็เลยมีขี้หูเยอะแล้วบางครั้งก็ลามไปถึงว่ามันแฉะมันก็เป็นเชื้อราแต่ปัจจุบันหายแล้ว แต่เพื่อนก็ยังชอบแคะหูอยู่ สิ่งที่เพื่อนชอบที่สุดก็คือตอนที่เราเอาไม้ไปเกาๆอย่างเงี้ย เหล็กที่ผมเกาเนี่ยผมจะปรับสภาพให้เข้ากับ มันไม่ได้ตรงนะครับมันโค้งนิดๆแล้วเราก็จะ วางไปในระนาบเดียวกับ ผนังหูนะครับแล้วก็ค่อยๆดัน ในส่วนช่วงต้นกับช่วงกลางเนี่ยผมจะ ดึงเข้าดึงออกเนี่ยประมาณแค่1 เซน เพื่อจะเกาให้มันเพลินๆแล้วรอบหู ตอนที่ผมใช้เนี่ยคือน้ำหนักของ ไม้แคะหูนะครับฉะนั้น คุณลูกค้าและเพื่อนผมเนี่ยก็จะไม่เจ็บพอเข้าไปด้านในเนี่ยพอมันทั่วแล้วผมจะเข้าไปด้านในผมก็จะลด การดึงเข้าพื้นที่ดึงเข้าดึงออกเหลือแค่ประมาณ3 มิล แล้วก็ทำให้รอบ สุดท้ายพอถึงไอ้ตรงช่วงที่ผมคิดว่าทำ จนรอบแล้วและเพลินแล้วเนี่ย ช่วงสุดท้ายก็คือช่วงที่ใกล้แก้วหูนี่ ผมจะเคลื่อนไหวน้อยมากเลยครับประมาณมิลเดียว ใช้วิธีดันเข้าไปแล้วค่อยขูดออกมานะครับ ก็จะมีขี้หูบางส่วนออกมา ซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นขี้หูผงแล้วครับ ไม่ใช่เหมือนมีตอนแรกแล้ว พอหลังจากที่ฟังดูแล้ว FC บางคนก็ชอบมากเลยตอนที่เกาลักษณะนี้ บางคนก็ชอบตอนที่ใช้น้ำยาล้างแล้วเกา บางคนก็ชอบใช้สำลีปั่นแล้วเข้าว่าเสียว งั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะพยายามทำ ทุกอย่างให้มันอยู่ในคลิปเดียวเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีขี้หู เพราะขี้หูเป็นตอนนี้เป็นขี้หูผงเท่านั้น อันนี้เดี๋ยวเรามาดูล้างกัน อันนี้ล้างกันแบบนี้ ผมใช้ตัวยาตัวนี้จะมันมากมีความมันแล้วก็สำหรับเหมาะสำหรับหูที่แห้งแล้วคันข้างใน ไอตัวนี้นอกจากละลายไขมันแล้วเนี่ย ละลายไขมันหรือละลายขี้หูแล้วนี่นะก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผนังของหู ซึ่งจะทำให้ ลดอาการระคายเคืองได้ครับ และตัวนี้ส่วนใหญ่ผมก็ชอบเอาไปใช้ กับไอ้โรคสะเก็ดเงินไปทาทาทาแล้วก็ขูดเอา ไขมันออกมาซึ่งก็จะทำให้ลดอาการระคายเคือง ที่คนเป็นสะเก็ดเงินจะทรมานกันมากตอนที่เวลาเหงื่อออกมาแล้วเหงื่อมันเป็นกรดแล้วไปโดนผิวหนังอักเสบแล้วก็คันยิบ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  ไอตัวน้ำยาละลายไขมันยี่ห้อนี้ช่วยได้เลยครับ แถมคืนความชุ่มชื้นให้ผิวหนังได้ด้วย ส่วนคนที่ถามว่าราคาเท่าไหร่ ผมตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางร้านก็แพงบางร้านก็ถูก อย่างเอาอย่างในเชียงรายก่อนนะบางร้านขาย60 บาท บางร้านขาย100 บาทอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึง มันยี่ห้อเดียวกันอ่ะแต่มันคิดไม่เหมือนกันนะพวกเภสัชอ่ะแล้วแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือ แฟนเพจก็แฟนคลับก็ต้องไปลองเสิร์ชหาแล้วก็ดูกันเองนะครับ ส่วนผมทำอะไรไม่ได้ ส่วนช่างใหม่ที่ แอบถามผมมาใน Facebook นั่น ว่าเราจะทำยังไงให้มือเราเบาและนิ่งที่สุดตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับอย่างแรกเลย ให้ทดลองกับหูตัวเองก่อนอะ แล้วลองใช้2 นิ้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนิ้วเนี้ยจับเนี้ยแล้วมันก็โยกได้เราไม่ใช่บีบมันอะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักมือไป มันก็ทำอย่างนี้มันก็จะเบาได้ส่วนตอนแซะเนี่ยก็มีปัญหาเพราะบางคนบอกทำแบบที่ผมบอกแล้วค่อยๆดันเข้าไปแต่ลูกค้าก็เจ็บ ผมก็บอกว่าตอนแซะเพื่อเอาขี้หูแยกกับไอ้ผนังหูเนี่ยมันจะต้องมีคานทำลักษณะคานก็คืองัดขึ้นมาแต่ลูกค้าแต่ช่างใหม่ก็ไม่เข้าใจอย่างในกรณีถ้าเป็นวางมุมอย่างเงี้ยคานที่จะเป็นตัวงัดก็คือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยพอเสียบไปแล้วต้องงัดอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็จะใช้ บริเวณนี้เห็นไหมเป็นคานแต่ถ้าหูบางคนเนี่ยเขาตำแหน่งหูไม่เท่ากันผมก็จะใช้บริเวณนี้เป็นคานซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละหูแต่ละคนผมใช้คานแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยเพราะว่า1ลักษณะหูไม่เหมือนกัน2ก็คือมุมกล้องก็ต้องแตกต่างกันนั้น เวลาผมทำนี่ก็กลายเป็นว่านอกจากลักษณะหูที่ผมจะต้องทำการแคะแล้วเนี่ย ผมก็ยังต้องหามุมกล้องที่จะถ่ายแล้วไม่ให้บังมุมกล้องซึ่ง กลายเป็นว่าแคะหูก็ยากขึ้น2เท่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ต้องยากขึ้นไปอีก แต่อย่างน้อยก็ แคะหูผู้ใหญ่เนี่ยถ่ายง่ายเพราะว่าเขาไม่ดิ้น ถ้าเป็นเด็กอย่างที่ผมทำให้ดูไอ้ 2-3 คลิปก่อนเนี่ยปวดหัวมาก ตอนนี้ผมกำลังเกาอยู่โดยใช้เทคนิคเดิมตอนนี้ใกล้ไปแก้วหูแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงสำลี สำลีนี่เราหมุนให้แน่นนะครับแล้วเวลาหมุนก็หมุนไปทางเดียวนะครับอย่าหมุนย้อนไปย้อนมานะสำลีหลุด การทำอย่างนี้ก็จะเพลินนะครับ นี่เราถูตามขอบผนอบหนังนะครับเบาๆถูไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีที่ติดออกมานี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยขี้หูเนี้ยมันติดออกมาแล้วก็มาเคาะ ส่วนรอบนอกเนี้ยอันนี้คือพฤติกรรมของไขมันนะครับที่ลูกค้าทำเอาไว้เนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนสิวเมื่อไรเนี่ยมันเป็นไขมันแล้วก็พอเกาเกาเกาแล้วก็ด้วยความมันนะครับเลือด แล้วถามว่าบางคนเข้าไปทำอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้ไอ้ที่เนี่ยมีขี้หูอีก ที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ เอาไม้เกาเองในหูอ่ะบางคนก็จะเป็นแผลอย่างนี้ข้างในนะครับถ้าผมเจออย่างนั้นเนี่ย ผมก็จะบอกลูกค้าก่อนแล้วก็จุดนั้นเนี่ยที่มันเป็นสะเก็ดของเลือดเนี่ยผมก็จะไม่เอาออกเพราะผมไม่รู้ว่า ถ้ามันเพิ่งแคะมาประมาณ5วันนี่ผมไม่เอาออกเลยเพราะว่า สะกิดขึ้นมาก็มีเลือดไหลตามมาอีกแต่ถ้าเป็น10วันผมก็จะเอาออกให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าถ้าเขาสั่งให้ผมมาออกผมก็เอาออก ถ้ามีเลือดผมก็เอาให้เขาดู <laughs> เพราะเขาสั่ง <laughs> ตอนนี้ผมจะทำการล้างด้านในที่เป็น ติดบริเวณแก้วหูนะครับผมก็จะทำให้ปลายเรียวและเสี้ยมขึ้น การหมุนผมก็จะใช้เหมือนเดิมเลยนะครับทำทุกมุมเพื่อให้ปลายของสำลีเนี่ย ซับและทำความสะอาดที่บริเวณที่แก้วหูได้ครับ แต่ว่าสำลีที่มีน้ำเนี่ยก็จะมีแรง เขาเรียกว่าแรงยืดหยุ่นเห็นไหมนี่เนี่ยที่ปลายเนี่ยมันเป็นเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมอ่ะดูครับเพื่อน เห็นไหมปลายมันเนี่ยเหลืองๆ มันจะเพิ่มน้ำหนักไปสำลีถ้าเราอัดเข้าไปเยอะนี่มันกลายเป็นว่าทำให้หูระบมได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องทำ เบาๆหน่อยใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับยังไงเราก็มีเวลากันเยอะแยะ การทำลักษณะนี้ลูกค้าจะเพลินมากเลยนะครับ คนที่เคยโดนสำลีก็จะรู้ว่ามันเพลินขนาดไหน คลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาใจแฟนคลับด้วยการปั่น ให้มันเพลิน จริงโดยปกติผมก็ไม่ได้ทำนานนะครับแค่หูเพราะผมขี้เกียจนั่งแล้วก็เจ็บหลัง เพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 เดี๋ยวผมร้องเพลงสายันให้ฟังไหม14 กุมภาวันวาเลนไทน์ นี่ถ้าสายันไม่ตายต้องชวนผมไปร้องคู่แล้ว <laughs> ตอนนี้ด้านในก็ยังมีเห็นไหมมันเป็นเหลืองๆนิดๆนั่นแสดงว่าด้านในก็ยังมีน้ำหลงเหลืออยู่แล้วก็ขณะเดียวกันก็ขี้หูที่เป็นสีเหลืองก็ยังอยู่ น้ำยาก็ยังอยู่ทีนี้เราก็ทำให้เล็กลงแล้วก็ทำปลายสำลี ให้เล็กลงนะครับ แล้วเราก็ เน้นไปที่แก้วหู เปลี่ยนมุมปรับมุม ปลายเหลืออีกนิดเดียวครับ ตอนนี้ผมจะ เคยสังเกตไหมว่าตอนที่ผมเข้าไปปลายมันจะเป็นอย่างนี้แต่พอออกมาปุ๊บปลายมันก็เหมือนแบบขมวดปมเองไอ้นั่นเพราะว่าเราจะค่อยๆใช้น้ำหนักเข้าไปแล้วพอไปโดนแก้วหูแล้วมันจะม้วนตัวเองนะครับ และไอ้จังหวะนี้ก็คือส่วนสำคัญเลยที่เราจะต้องรู้จักทิ้งน้ำหนักเข้าไปนะครับ ให้สังเกตจากหางตาของลูกค้าว่ากระตุกไม่กระตุกมันไม่มันมันจะแสดงอาการเองครับ พอแค่บ่อยๆก็จะเข้าใจว่ามันเป็นอาการมันสนุกหรือว่าเสียวหรือว่าเจ็บ เพราะมันไม่เหมือนกันในการแสดงปฏิกิริยาของลูกค้า ส่วนน้ำหนักมือเนี่ยเรายังทำคงเดิมครับ จะสลับกับถูนี้ก็ได้นะครับถูนี้ก็เพลินนะครับ แต่จะสนุกสู้ปั่นไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยทำก็คือทำสำลีให้พอดีกับหู ผมไม่ทำนะครับเพราะว่าไอ้ลักษณะนั้นเนี่ยมันจะไปถูแรงแล้วผนังหูจะแห้ง ซึ่งก็ไม่ใช่ลายของผม ตอนนี้ผมจะ ปั่นเป็นช็อตสุดท้ายนะครับ ก็จะไม่ให้เกิน1 นาทีปั่นไปที่บริเวณแก้วหูโดยตรง ส่วนเพื่อนคนไหนหรือ FC ใหม่ที่ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์มีอะไรเพิ่มเติมก็บอกผมมาในเมมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็มาช่วยกันเพราะว่า ผมยังหวังอยู่ว่าภายใน5 ปีเนี่ยมันจะสามารถทำให้ผมเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อให้ลูกสาวผมว่าตอนนี้ลูกสาวผมต้องเอาทุนไปเรียนเมืองจีนอยู่ครับ ขอทุนรัฐบาลจีนได้แล้วแต่ตอนนี้นั่งเรียนออนไลน์ลูกสาวผมปวดหัวมาก เพราะว่าสมาธิในการนั่งเรียนออนไลน์ยากมากเลยผมก็เลยงงไอ้เด็กขนาดโตแล้วอายุ20กว่ายังไม่ค่อยมีสมาธิกับการเรียนออนไลน์แล้วเด็กเล็กประถมมัธยมมันจะทำยังไงกันเนี่ยผมงงมากเลย เอาละครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย อ๋อเวลามีโฆษณาอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ตังค์ <laughs> ไปเราไปดูกันข้างนู้นโย ไปดูกันข้างนู้นครับ